พรุ่งนี้อังคารที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พลังแห่งฤกษ์อมฤตโชค สาม ดาว กุญแจไขประตูสู่ความมั่งคั่งระดับอินเตอร์ อยากค้าขายกับต่างชาติให้ปัง ยอดเข้าไม่หยุด ต้องรู้ฤกษ์นี้ เจาะลึกความลับของฤกษ์พรหมประสิทธิ์สามดาว ในแบบที่คนทั่วไปอาจมองข้าง โดยใช้หลักวิชาของพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุง มาอธิบายให้เห็นถึงการทำการค้าต่างประเทศ รวย ยั่งยืน ราบรื่น หนึ่ง ความหมายของฤกษ์ The Power วันสามดาวคืออะไร ในทางโหราศาสตร์สากลและไทย สามดาวหมายถึง เกรดของฤกษ์ที่ดีเยี่ยมระดับ เอ พลัส เป็นวันที่พลังงานดาวศุภเคราะห์ส่งผลดีที่สุด พลังงานสะอาดและทรงพลัง อมฤตโชคคืออะไร อมฤตแปลว่าไม่ตาย ยั่งยืน มั่นคง โชคคือความโชคดี เมื่อมารวมกัน วันสามดาวอมฤตโชคจึงหมายถึง วันแห่งความสำเร็จที่ราบรื่น ไม่มีอุปสรรค และผลแห่งความสำเร็จนั้นจะยั่งยืนยาวนาน ไม่ใช่ได้มาแล้วหมดไป แต่เป็นการปูรากฐานสู่อนาคต สอง ทำไมต้องเน้นงานต่างประเทศ The Connection งานต่างประเทศ Import Export ติดต่อลูกค้าฝรั่ง ขอวีซ่า ยิง Ad Global มักมีอุปสรรคเรื่องระยะทางและความแตกต่าง เช่น ภาษา เวลา กฎหมาย พลังของอมฤตโชค มีคุณสมบัติเด่นคือ ความราบรื่นและขจัดอุปสรรค เมื่อใช้ฤกษ์นี้จะช่วยให้การเจรจาข้ามโลกที่ยากจะง่ายขึ้น เอกสารสัญญาที่ติดขัดจะผ่านฉลุย การขนส่งหรือโลจิสติกส์ปลอดภัย ลูกค้าต่างชาติเกิดความเมตตาเอ็นดูและเชื่อถือ หรือ trust สี่ ห้า สิ่งที่ต้องทำในวันนี้เพื่อโกยเงินนอก Action Plan หนึ่ง เจรจาหรือเซ็นสัญญา นัดคุยธุรกิจกับ partner ต่างชาติ หรือเซ็นสัญญาซื้อขายข้ามประเทศ เอ็ม โอ ยู วันนี้จะทำให้สัญญานั้นมั่นคง ไม่ถูกฉีกสัญญา สอง เปิดตัวสินค้าหรือยิง ad Launch แคมเปญโฆษณาที่เล็งเป้าหมายต่างประเทศ อัลกอริทึมจะเปิดทาง ลูกค้าจะเห็นแล้วสะดุดตา สาม ยื่นเอกสารสำคัญ ยื่นขอวีซ่า จดทะเบียนบริษัทข้ามชาติ ยื่นเอกสารศุลกากร หรือส่ง quotation เสนอราคา สี่ เดินทาง จองตั๋วเครื่องบิน หรือเริ่มออกเดินทางไปต่างประเทศในวันนี้ จะแคล้วคลาดและได้ลาภจากการเดินทาง ห้า แลกเปลี่ยนเงินตรา เปิดบัญชีสกุลเงินต่างประเทศ หรือทำธุรกรรมการเงินข้ามแดน จะเป็นเงินต่อเงิน เคล็ดลับเสริมดวง มูเตลูทิป หนึ่ง ทิศมงคล หันหน้าไปทางทิศตะวันออก หรือทิศที่คู่ค้าเราอยู่ขณะทำการติดต่อ สอง สีมงคล เน้นสีทอง หรือสีน้ำเงิน สื่อถึงการไหลเวียนของน้ำหรือเงิน และความมั่งคั่ง สาม การไหว้ ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง หรือเทพเจ้าแห่งการเดินทาง เช่น องค์ไท้ส่วยเอี๊ยะ หรือพระพรหม ขอเปิดทางทั้งสี่ ให้การค้าไร้พรมแดน สำหรับฤกษ์นี้จะมีอีกครั้งคือวันอังคารที่ เก้า และวันอังคารที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้เลยนะคะ ใครมีแพลนจะทำธุรกิจอะไรกับต่างชาติ พิมพ์บอกกันไว้ ขอให้สำเร็จตามฤกษ์นี้ค่ะ สาธุ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ให้กับทุกท่านนะคะ BrighterDay พลังใจดีๆ ที่ส่งถึงคุณทุกวัน